สวัสดีครับผมเซียนเฮียวครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเอ็นมิน เอฟ ซี ทุกท่านนะ อ๋อ
มาตามสัญญาที่พ่อปานพงศิษฐ์คัมภีร์มันได้มือนี่
เออ พอกันนี้แล้ว
<laughs> นัดกันไว้ที่อ่ายี่สิบเก้านะพ่อเนาะ
งาน
ครับ ให้ว่า คลิปแรก ได้ชุดเต็มไป
อืม
นะครับว่าสิมาตะไว้กว่านี้ดอกพอพอเซียนเฮียวบอกว่าอย่ามาไว้หลายเพราะว่าเลขสายลับสายในสาย
มันก็บ่ทันได้เนาะ
ลึกลับบ่ทันได้มาตอนนั้น
<laughs> ส่วนมากเพิ่นสิมาเลขออกก่อนเลขออกสองมื้อนี่ล่ะ
ก่อนวันหวยออก
เพิ่นสิโทรบอก
สองวัน
งาน
นะครับ
โทรบอก
ตอนนี้ได้มาเป็นที่เรียบร้อย
แม่น
น่าเห็นบ่
ได้มาแล้ว
ครับเอาบาดนี้ มาเบิง
เบิ่งหยังคน
นี่เด้
โอ้
นี่ครับสุดเต็มที่ ให้ไปตั้งแต่รอบแรกครับมาทบทวน กันจักหน่อยนะครับเพราะว่า มือนี่เนาะครับที่จะให้เบิ่งเป็นชุดคัดหกหางของพอเซียนเฮียว ชุดคัดเด่นคัดเน้นหกหาง นะครับ แต่มี เอฟ ซี หลายท่านนะครับเพิ่นบ่ได้สนใจชุดคัดแต่ว่าสนใจชุดเต็ม
ชุดเต็มมันก็บ่ยากครับมีหลักก็มาจับเอา ชุดเต็มนะง่ายๆเออ
นี่ล่ะผู้ใดเบิ่งเป็นก็สิรู้เนาะพ่อเนาะ
เขาหลักหกมันก็มีแค่สี่ตัว
ค่ะเบิ่งตามหลักเลย
อืม ง่ายๆ
บ่เป็นหลักกิโลเด้อครับผู้ลางคนนี่ไปหาซ่องหลักกิโลนี่
หลักเลขค่ะหลักเลข
หลักเลขเด้อ นะครับ อ่า เอาเริ่มตั้งแต่เลขเด่นเลยเลขเด่นตาม ชุดใหญ่ นะครับตามชุดใหญ่สามสิบแปดหรือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด ห้า
สี่สิบรถ
แปด ห้า สี่สิบอ่าสี่สิบหาง นะครับเด่นแปดรองสี่ นี่คือเด่นตามชุดเต็มนะครับบ่แม่นเด่นจากสูตรคำนวณนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเด่นสูตรคำนวณก็เด่นสี่ ถ้าเด่นตามสูตรคำนวณนี่คือเด่นสี่กับมา มาชนกับตัวรองในชุด ตัวเด่นชุดเต็มนะพอเนาะ นี่
ตัวรองสุดใหญ่
ตัวรองชุดใหญ่เนี่ยครับ นะครับเลขเด่นคำนวณสี่มาชนกับตัวนี้ ครับ หลักสิบพ่อเซียนเฮียวให้ไว้หนึ่งศูนย์หกนะครับหลักหลักสิบดีเป็นได้ทั้งบนทั้งล่าง ส่วนหลักหน่วยคือหน่วยบน ถูกต้องป่ะครับพ่อ
แม่น
หน่วยคือหน่วยบนครับ มานี่เลขสูตรคำนวณของพ่อสูตรเก่งสองสูตรนั้น ที่ว่าคำนวณออกมาเป็นเลขสามตัวผมก็เอามาลงไว้ให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งให้ว่าเอาไว้เพิ่นแนมนี่ผู้มักกระจับผู้มักกระพานก็คือเก้าสี่เจ็ด ศูนย์สี่หก สองหาง นะครับแล้วล่างมาตัวสูตร สิบสองคูณ สูตรคูณสิบสองนะครับแม่สิบสองได้สองกับสี่ครับซึ่งสูตรนี้เดินดีมาล่างหนึ่งตัวหนึ่งตัวงวดเมื่อกี้กับบหลุดงวดที่ผ่านมาได้เก้ากับหกนะพ่อ
นั่น
มันกับมาหก
ก็ บ่เคยหลุดดอกสุดนี้บ่
ครับ
เก่ง
ครับเป็นสูตรเก่งล่างมาตัวนะครับสองกับสี่สิออกสิบสี่มาจากเพราะว่าสิบสี่ดังมากแล้วดิพ่อ
ยอมรับว่าเก่งอยู่ แม่นบ่
สิบสี่ดังมากแล้วดิ
เนี่ยมันก็ซ้อนกันครับของ
ครับ
ผู้อยู่วัดเดือน
แม่น
สี่หนึ่งเจ็ด
สิบว่าว่าสิเป็น
แสดงว่าซ้อนกันนะเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นสิบสี่ตุลา
อืม
ซีเกมครั้งที่สิบสี่นายกนี่คือสิบเป็นคนที่สิบสี่หรอกเนาะ
บ่สามสิบ
นายกสี่สามสิบอีหยังอีกเนาะอันสิบสี่นี่เนาะ เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์มาผมก็บ่ฮู้ดอกแต่ว่าไปอ่านคอมเมนต์ เอฟ ซี เพิ่นก็คอมเมนต์มาแอดมาสิบสี่นี่ค่อนข้างที่จะมาแรงแล้วล่ะว่าซั่น
อืม
นะครับเพราะว่าลุงตาที่เพิ่นปล่อยสิบสี่มานะครับเอาบาทนี้นี่คือชุดเต็มนะครับเด้อตัววงพอเส้นเหี้ยวงให้ตั้งแต่ต้นงวดนั้นวงไว้หลักศูนย์มีศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปดนะครับหลักหกมีหก หนึ่งกับหก เจ็ดนะครับแล้วก็มีเจ็ด แปดแล้วก็มีเก้า หกอันนั้นคือวงตั้งแต่ตองวดครับผมบัดนี้มาเบิ่งชุดคัดหกหางแตกชุดคัดเน้นคัดเด่นหกหางแตกแล้วก็เลขฝากเลขลับสายสายไม้นะครับหรือว่าชุดเลขฝากนี่มือนี่มีฝากมาตหลายทาง
อืม
<laughs> นะครับ
เฮ็ดจั่งใดค่อยสิเห็นบาดนี้
เอาซูมตัวครับ
มันใหญ่เดะมันสองอันเลยเบิ่งบ่ได้คัก
อืม
อืม
อืมเดี๋ยวเดี๋ยว
เห็นบ่ครับเช่นหน่อยเห็นบ่
อืม เห็นอืมมันจะได้ดีจังขอ้งอีแม่ก็เห็นอยู่อืม
เด นะครับอันรอจากหน่อยเด้อครับกล้องหลายตัวเดี๋ยวผมจะอธิบายสู่ฟังอีก
หลายโพดแหมกล้องค่ะ
อืม
เจ้อุ๊พาเฮ็งยังบ่ทันลงตัวอยู่ค่ะ <laughs> เห็นบ่ เอาค่ะ
อ่าทุกงวดก่อนๆผมบ่ได้ลงเลขดับให้ เอฟ ซี ครับของพ่อนะที่พ่อคำนวณนะแต่ว่าบัดนี้มี เอฟ ซี ผู้ผู้เพิ่นตามเลขดับพ่อก็มีมีหลายคนอยู่แต่ว่าเพิ่นเพิ่นเล็งไปที่เลขดับล่างพ่อมันมักจะไปออกบนว่าซั่นเพิ่นว่าดับล่างเนี่ยดับอยู่แต่ว่ามันจะมาบนสังเกตมาหลายงวดแล้วว่าซั่นเพิ่นว่าอย่าลืมเลขดับมาฝากเด้อว่าซั่นนะครับ
อืม ไม่ทั่วจริงๆเว้ย
แต่มันก็ซ้อน
เอากระซูมตัว
ซ้อนกันกับสูตรนั่นพอดีสูตรสามเลขดับ
มันไม่ได้ มันกว้างอะไรไม่ได้ อืม
เอาโอเคครับผมบาดนี้มาเบิงอ่า ในใบนี้นะครับ ตัวที่เพิ่มมาเป็นตัวชุด หกหางแตกแล้วก็ชุดเลขฝากนะครับ ชุดสองตัวหกหางแตก แต่ว่าบาดนี้พ่อผม ผมเห็นชุดหกหางพ่อคัดออกมาแล้ว มันคือบ่ตรงกับตัววงตั้งแต่ต้นงวดดิพ่อ
คือว่าเฮาเฮาเล่นแต้มเลย
โอ
มัน้เป็นเลขแต้มนี่นี่เฮาเฮาคัดใส่เลขแต้ม
พ่อเสียเนี่ยเอาอาสูตรสูตรแต้มมามาจับนำ
เอาเอาแต้มมา แม่น มาจับนำใส่กันมันก็เลย มาลงสูตรนี้เออมาลงซุ้มนี้เลยคัดเอา
มาลงชุดนี้
แม่น มันจะมีอยู่แต้มแปดแต้มเก้ามันมันอยู่ในหันละ
ครับ
มันมันสิบวกกันอยู่ในหันละ
ครับ ให้ว่า ชุดหกหางแตกนี่มีสองเจ็ดสองเก้าแล้วก็สามห้านะ
ตัว เออ
มีสี่เจ็ดห้าแปดแล้วก็ห้าเก้า นะครับหกหาง แต่ว่าก็ยังมีโตกันมาอยู่คือศูนย์เจ็ดกับศูนย์หก ศูนย์หกกับศูนย์เจ็ด นะครับศูนย์หกกับ
กับแต้ม ถ้าเขาเปรียบเทียบกับแต้มหกแต้มเจ็ดนะ
ศูนย์เจ็ด ครับ
ศูนย์หกศูนย์เจ็ดคือเปรียบเทียบแต้มหกแต้มเจ็ด
อ่าก็แต้มพ่อจักแต้มงวดนี่
สาม
มีอย่างไรครับ
เจ็ดแปดเก้า
แต้มนะ
แม่น
เจ็ดแปดเก้าวะ
อืมเจ็ดแปดเก้า
เอาสิบกับหน่วยบวกกันแม่นบ่พ่อแต้มนี่คือแต้มสิบหน่วยแม่นบ่
บ่
หืมแต้มจังไหนครับ
<laughs> มันมันยังไงเหรอ
โอ้โอ้เอาเอาบ่บ่ต้องลงลึกอะไรพ่อสันเอาให้ให้ฮู้ว่าพ่อเชเนียวคัด
เออ
นะครับเอาสูตรจับแต้มมา
แต้มนี่เฮาสิเอาเลขหกตัว เลขหกตัวเฮาสิเอาหลักแสน
ครับ
มาบวกกับหลักหน่วย
ครับ
คิดเป็นมาได้เท่าใดมาบวกเก้า จังซี่นะ
อืม
เหลือเท่าใดเฮาก็ไล่ไปสองสเต็ป
โอ้
โอ้เพิ่มสองเพิ่มสองแต้ม
เดินเดินสองเดินสอง
เออเดินสองแล้ว
ครับเดินสองเก้า
ฮอดสามหลัก
ครับเดินสองเก้า
ให้มัน ให้มันได้สามหลัก คือหนึ่งสองสามจังซี่
ครับ อืม
แต้ม
เอาบาทนี้เบิ่งนะครับสูตรหกอ่าชุดหกตัวแตกนี่สองเจ็ด สองเก้าสามห้าสี่เจ็ดห้าแปดห้าเก้า มักตัวใดเลือกจับเอาบาทนี้ ตัวกันศูนย์หกกับศูนย์เจ็ดนะครับ เลขล่างมาตัวนี้บอกไปแล้วตั้งตอนตอนตอนต้นคลิปนะครับสองกับสี่นี่บาทนี้เลขดับนี่เลขดับดับบนแปด ดับล่างเจ็ด นะครับถ้าเป็นไปตามที่ เอฟ ซี ผู้เพิ่นติดตามว่าเลขดับล่างมักจะไปเด่นบน นะครับเพิ่นก็สิจับเจ็ด นะครับ จับเจ็ดขึ้นบนประมาณนี้นะครับสำหรับผู้ที่ติดตามเลขดับ แต่ว่าดับบนแปดนี่บาทนี้พ่อดับมาชนเด่น
อืม
แม่นอย่างแม่นอย่างน้องบาทนี้
สิหาวิธีให้เพิ่นเห็นชัด
โอ้
ชัดบ่
เอาทั้งเทิงอะบ่เห็นชัดบ่ครับ
เนี่ยคือบ่ขึ้น
ๆนี่เห็นแล้ววันนี้
เอานะครับ ปรากฏว่าดับบนแปดดับชนเด่น เด่นกับบ่แม่นเด่นของสูตรคำนวณดอกเป็นเด่นของตัวที่มาเยอะที่สุดในชุดใหญ่นะครับ
เด่นวันเด่นวัน
เด่นวัน เด่น เด่นเลขชุดใหญ่ล่ะไป
เออเด่นเลขสุดไง
ครับ ตัวเด่นของเลขชุดใหญ่ แต่ว่าเพิ่นว่าถ้าเดถ้าเด่นชนดับให้เลือกเด่นเพราะว่าผมเคยได้ยินเซียนเขาเจ้าบอกมา
อืม
ถ้าเด่นชนดับให้เลือกเด่นเนาะท่านแต่ว่าจักสีมาบ่มาดอกนะครับ
อืมนี่อยู่กับเราตัดสินใจเนาะ
ครับอยู่ที่เฮาพิจารณาตัดสินใจบัดนี้พอครับ ในส่วนของหกหางแตกเนี่ย มีตัวเน้นให้บ่พอ
มีอยู่
หาตัวเน้นเพิ่นบาดนี้
เอาตัวเน้นบัดนี้เอาเจอูอยู่ใกล้ไปวงเด้อบัดนี้
อยู่ไหนพ่อ
สองเจ็ด
สองเจ็ด
มีบ่ค่ะ
เน้นตัวถือใจคักๆเลย
มีบ่ค่ะ
สองเจ็ด
ประทับใจของคนมีโชคครับ
ประทับใจมากเน้นตัวนี้
สี่เจ็ด
สี่เจ็ดอ๋อค่ะ
แล้วก็สองเก้า
สองเก้า
สามตัวนี่นะ
ครับเน้นไปที่สามหางครับผมไปบาทนี้เอาคักบอเน้นถึกใจอยู่เด้อครับสองเจ็ดนี่เลขพุ่มพญานาคมาสองเจ็ดพอ
นั่นบ่
ไปเกี่ยวกับพญานาคหมองใดได้แต่เลขสองเจ็ด
ผมก็ว่ามันสิมาอยู่
ไปมาหลายหม่องนี่ครับ
แม่น
สองเจ็ดห้าสองเจ็ดนี่ผมมักขนาดเลย
ไปมาหลายหม่องแล้ว ห้าสองเจ็ดบ่พ่อ
แม่นห้าสองเจ็ด
อ๋ออ๋อเอาเอามามามาเบิ่งมาทั้งชุดเลขฝากบานี้หรือว่าเลขรับสายไหมหันเนาะเพิ่นให้มาสี่หางแต่ว่างวดนี้มีอะไรที่แปลกประหลาดมากๆคือเลขบ่เลขไปคนละทางเลยในสี่หางแปลกดิเพราะว่าปกติเพิ่นสิมานํกันเนาะพ่อเนาะ
แปลก เออเพิ่นสิมานำกัน
เพิ่นสิมีอยู่สองตัวที่คือกัน
ส่วนมากมัน
โดยปกติ
จะมีสองแหละ
ครับสิมีสองตัวที่คือกันบาดนี้
นี่ไปคนละทาง
ครับ
ว่าแต่สามสองเพิ่นยังบ่ทันป่าเลย
ครับ
เพิ่นแสดงว่าเพิ่นสิมักในใจของเพิ่นอยู่หกสามสองนี่
ครับแต่ว่าก็ยังมีหางที่มาทางเดียวกันอยู่เด้อสองห้าเก้ากับห้าสองเจ็ดนี่ห้ากับสองมา
อืม
สองห้าเก้ากับห้าสองเจ็ดนี่ห้าสองเจ็ดก็มาเข้ากับชุดหกตัวแตกของพ่อตัวนี้
แม่นเข้าสุดเดียวเห็นมันนั่นเข้าสุดเดียวกันนี่คือจังเลขปูจังซี่มันก็ซ้นกันกับสี่เจ็ด
ครับ อืม
ก็เลยเอาเอาลงให้เรา
ครับบาทนี่ รับสายใหม่หรือว่าชุดเลขฝากเพิ่นเน้นให้บ่พ่อเพิ่นเน้นตัวใด
เพิ่นเน้นโอ้ยบ่มักนำเพิ่นเนี่ย
บ่มักก็เน้นโลดตามเพิ่นโลดพ่อ
เพิ่นตามตามเพิ่นว่าพ่อ
เราเน้นนั่นสามเจ็ดเก้าแหม
สามเก้าเจ็ดบ่พ่อ
สามเก้าเจ็ดนะเพิ่นมัก
สามเก้าเจ็ด แม่นเด้อ
<laughs> เราบ่มักนำเราหั่นนะ
บ่
ก็เลยบ่ได้เน้น
เอาไปแบบนี้
โอ้ยหนอโอ้ยหนออยู่คุณพ่อก็ได้
พ่อเส้นวงเลยครับ เจ้าของตัวเลขเน้นที่สามเก้าเจ็ดแต่ว่าพ่อเซียนเฮียวชอบห้าสองเจ็ดขีดเส้นใต้ซะห้าสองเจ็ดขีดเส้นใต้
เออผม ผมมัน ห้าสองเจ็ดนี่
ครับ ที่ขีดเส้นใต้นี่ของพ่อเซียนเฮียวครับผมพ่อเซียนเฮียวมักตัวนี้
อืม
นะครับ แต่ว่าเจ้าของตัวเลขนั้นเน้นให้คือสามเก้าเจ็ดนะครับ
แต่บ่ออกโดนได้เก้าเจ็ดเจ็ดเก้านี่เนาะ
บอกโดนแล้วบอกบ่แน่เด้อมันมันมา
บ่แน่งวดนี้บ่แน่คิดว่าว่าแต่สิซื้อไว้หมดอยู่ผมก็ได้
ครับ
เอาไว้หมดน่ะถึง
เดี๋ยวละพอได้ฟังนะพอละนิดละหน่อยเนาะ
ห้าสิบ แม่น เออเศร้าเศร้าห้าบาทก็ได้เงินหมื่นแล้ว
ยังพอจบดิบาทนี่มีอีกครับปูวัดป่า
เออ
สร้างศาลาการเปรียญเลขบอกบุญครับ
มื้อนี้เราให้ไปปล่อยอยู่อั่นแม่ออกหลายๆ
ครับ
ปล่อยแล้วมื้อนั้น
อืม
สี่หนึ่งเจ็ดสี่หนึ่งเจ็ด
เลขนี้แต่ก่อนเป็นอ่าเลขนี้มาจากมองเดียวกันกับเลขลับสายโจร
แม่นมาหม้องเดียวกันเลยอยู่หม้องเดียวกันพร้อม
นะครับมาจากมองเดียวกัน
เพราะว่าจุดธูปอยู่หม้องเดียวกัน
ครับมาจากที่เดียวกันกับเลขลับสายโจร
ปู่ ปู่ผ้าขาว
พุ่มเดียวกัน
ภูมิเดียวกัน
พุ่มภูตะขาวบ่
แม่นเดี๋ยวนี้เพิ่นนั่นแล้วปู่เพิ่นปู่ม่วนน่ะ
ครับ
เราไปว่างั้นนะเลขรับสายโจรนะเข้าหางวดนะที่คือผมว่าเนี่ย
ครับ
เลขรับสายโจรน่ะ
งามเด้อ
เราเราย้ายไปพูนภูลังกา
ครับสี่หนึ่งเจ็ดงามเด้อเลข
จังก็สิเอาไว้นำอยู่ดอกเทื่อมันนั่นพอได้เฮ็ดศาลาซอยเพิ่น
ครับเลขสี่หนึ่งเจ็ดนี่
อืม
อย่าลืมเด้อมาทางเดียวกันกับป้าดงเฮงอยู่ด้วยนั่น
อืม
<laughs> อันนี้คือเพิ่นบอกบุญมากครับเพราะว่าเพิ่นกำลังสร้างศาลาการเปรียญเนาะพ่อเนาะ
แม่นเพิ่นบอกบุญ
เป็นจุดที่เคย
ลงให้แหน่เด้อเซียนว่าซั่นเพิ่นว่ามื้อเช้านี่
เคยพา
ก็เลย
พ่อเซียนเฮียวเคยพาเข้าไปถ่ายทำรอบนึง
แม่น
ถ่ายทำอ่าหม่องที่กำลังเฮ็ดศาลาการเปรียญให้เบิ่งซึ่งพ่อเซียนเฮียวก็เป็นผู้ดูแลอยู่ใกล้ชิดนั่นล่ะ
เออก็อยู่ในกันกับพระเพิ่นน่ะ
ครับซอยกันเฮ็ดซอยกันสร้างอยู่ตอนนี้นะครับ
เจ้าอาวาสอยู่หั่นน่ะ ก็ดึงเรามาแต่วัดโนนสังพู้นน่ะ
ครับ
เพิ่นก็บ่อยากให้มาดอกว่าแต่เราเราเฮ็ดโครงสร้างไว้แล้วนะ
ครับ
ก็เลยอยากให้เรามาสร้างต่อให้มันแล้วก็เลยดึงกันมากับหมู่เดียวกันพร้อมกับปู่น่ะ
จ้ะ
ครับกับปู่ที่เพิ่นอยู่นี่บ่พ่ออ๋อ
แม่น หมู่เดียวกันเล่นกินนอนนำกันแต่สมัยเป็น <laughs> เข้าโรงเรียนพู้น
แต่สมัยก่อน อ๋อ
พอดีเพิ่นออกโรงเรียนแล้วเพิ่นก็ไปมิดจัดเลยบ่เห็นมาบ้านจักเทื่อ
อันสุดท้ายแล้วไปลี้อยู่ในป่าห่มผ้าเหลือง
<laughs> กลับมาบ้าน เออกลับมาบ้านนี้เป็นคนละคนแล้ว
บวช <laughs>
บ่คือเก่า
เอา โอเคครับผมก็ถือว่าชัดเจนนะครับ ถ้าเกิดว่า อ่า เลขมันก็มันมันมันไปคนละทางกันแหละครับลองเบิ่งว่ามักตัวใดก็เลือกจับเบิ่งครับผม
แม่นอยู่แม่นอยู่ไปคนละทางมัน
นะครับถ้ามักตัวที่พ่อเซียนเฮียววงพ่อเซียนเฮียวเน้นก็จับเอาตามพ่อเซียนเฮียวนั่นแหละนะครับอ่ะบาทนี้
สองตัวนี้มันคล้ายๆกันเด้อนี่สองห้าห้าสองมันอาจจะมานำกันได้
อ๋อสองห้าเก้ากับสองห้าสองเจ็ดบอกพ่อ
เออแม่นมันอาจจะ
หากับสองอาจจะมานำกันเนาะ
เออห้าเก้าสองอันนี้เจ็ดห้าสองก็อาจจะเป็นมันสินั่น
ครับ <laughs> อ่ะโอเค
ทดเอา
พ่อไปยังซั่น
อุ้ยตะกี้ผมเส้นเดี๋ยวดิแมน
อาจสิพ้ออยู่ดอกเรา
ตั้งแต่สมัยเฮ็ดงานอยู่ครับ เส้นลอตเตอรี่เทละสามสิบใบพุ่นไปพ่อกับไอ้แม่ค้ามาขายเนาะเวลาไปไปกินไปกินข้าวอยู่น้ำแผงแม่ค้ามาขายลอตเตอรี่บ่มีเงินว่าซั่นเส้นก็ได้พะนะ
อืม
แต่มันอยากให้เนาะ
กล้าแม่ แม่ค้าข้อยเห็นหน้าเจ้าดูอยู่เส้นโลดว่าซั่น
ช่วงอยู่บ้านนาคาคือกันแหล้ว
อยากให้เนาะ
ครับเอาโอเคครับผมบัดนี้ก็สิรบกวนพ่อซ้ำนี้นะครับเนาะขอบคุณพ่อหลายๆครับผม ขอบคุณครับ
ครับโชคดีโชคดีโชคมัน